สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มีคนใช้งานผิดพลาดกันเยอะนะครับ เรื่องการปริ้น การปริ้น Excel นะครับ กรณีที่เรามีหลายหน้าไฟล์ปริ้นเราก็ดูได้ว่ามันกี่หน้า ตอนนี้ในเครื่องผมมีอยู่สองหน้าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราไปกดปุ่มปริ้นตรงนี้ มันก็จะปริ้นตั้งแต่หน้าหนึ่งยันหน้าสุดท้าย แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการปริ้นหน้าเดียว ในนี้ไม่มีให้เลือกว่าเราจะปริ้นหน้าเดียว มันให้เลือกเฉพาะตั้งชีตนี้ แต่ถ้าต้องการหน้าหนึ่งหน้าเดียวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปใส่ที่เพจเนี่ยใส่เพจหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใส่ตัวเลขด้านหน้าตัวเดียวอย่างนี้ มันก็จะปริ้นตั้งแต่เพจหน้าที่หนึ่งยันสุดท้ายนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้ อย่างเช่น บางคนอยากจะปริ้นหน้าสิบหน้าเดียวไปใส่เลขสิบอย่างเงี้ย พอใส่เลขสิบปุ๊บ ทีนี้มันก็จะปริ้นตั้งแต่หน้าที่สิบยันไปจนสุดเอกสารเลยถือว่ามีร้อยหน้าก็จะปริ้นตั้งแต่หน้าที่สิบยันร้อยเลย ดังนั้นการปริ้นเราต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าต้องการปริ้นหน้าเดียวเราต้องระบุตัวหน้ากับตัวหลังเหมือนกันอย่างเช่น จะปริ้นหน้าสิบใส่สิบตัวหน้านะครับเพจสิบ of สิบอย่างนี้ถือว่าการปริ้นหน้าเดียว ถ้าเกิดผมต้องการปริ้นหน้าหนึ่งหน้าเดียว ผมก็ใส่เพจหนึ่ง of หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราต้องใส่ให้ถูกนะครับหนึ่ง of หนึ่งแสดงว่าเราปริ้นเฉพาะหน้าหนึ่งหน้าเดียว Collage คือการเรียงชุดเนี่ยมันจะใช้ใช้งานตอนที่คุณเลือก Copy ไง ว่าคุณต้องการกี่ชุด สมมติว่าคุณต้องการปริ้นสามชุด เอกสารเนี้ยอ้าวผมไม่เอาหน้านะครับ ผมจะปริ้นทั้งหมดเลย ผมจะปริ้นสามชุด แล้วกดปริ้นออกไป แต่ก่อนกดปริ้นนะครับ คุณเรียงชุด คุณจะเรียงแบบไหน ถ้าเกิดคุณเรียงแบบหนึ่งสองสามก็คือปริ้นชุดที่หนึ่งให้เสร็จ คือเรียงหน้าไปเลย กลายเป็นหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามชุดหนึ่งแล้วมาปริ้นอีกชุดหนึ่งคือหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าหนึ่งจนถึงหน้าสุดท้ายหนึ่งชุด แล้วก็มาปริ้นชุดใหม่ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกแบบ uncollage เนี่ยต้องการปริ้นสามชุดเนี่ยก็จะปริ้นหน้าหนึ่งสามแผ่น หน้าสองสามแผ่น หน้าสามสามแผ่น ไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนที่คุณต้องการย้ำอีกทีต้องระวังตรงนี้ใส่ตัวเลขให้ถูกนะครับ ว่าเราต้องการปริ้นหน้าไหน ถ้าเกิดหน้าเดียวก็ต้องใส่ตัวหน้าตัวหลังให้ตรงกันแค่นั้นเอง หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ